อะไรกันฮะ มาเล่นอะไรกันในสวนนี้ โอ้ สายป่านเอ้ย ดูดูดูเขา อะไรเนี่ยทำไมได้มาเล่นในสวนกันเนี่ย ฮะ โอ้ โอ้ย ฝนตก โอ้ มากันเป็นฝูงเลยเว้ย โอ้ สายป่านเอ้ยพาเพื่อนมาดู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  อุ๊ยตายแล้วตายแล้ว ตายแน่แน่ ตายแน่แน่ อ้าย พูดนะ พูด โอ้ สายป่าน โอ้ตายตาย ฝนตกแอบมาดูว่าเขาจะอยู่ยังไง ที่แท้เขาพากันมาเล่นสวนโอ้ยไปได้แล้วไปแล้ว ตายตาย นู่นนู่นนู่น